สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเส้นโดนตานะคะ ก็ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นวันศาสตร์จีนนะคะ เอ้ย วันศาสตร์นะคะแม่คะ นี่นะคะสมาชิกในโลก อันนั้นคุณลุงใหญ่ <laughs> คุณลุงบอกว่าถ่ายกูหน่อยถ่ายกูหน่อย <laughs> อันนี้ยายทวดนะคะ ยายทาโอ้ สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอ๊ะป้าหัวเราะ นี่นะคะ ก็สมาชิกนะคะ ยังมาไม่ครบนะคะ ยังรออยู่นะคะยายน้ำมนต์อยู่นู่นนะคะ ยายน้ำมนต์อยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูเอ่อยายน้ำมนต์ก่อนนะคะ พาไปดูยายน้ำมนต์ พาไปดูยายน้ำมนต์ก่อนนะคะ คุณยายน้ำมนต์นะคะ ก็จะอยู่บ้านติดกันกับเอ่อยายทวดเลยนะแม่แม่คะแต่บริเวณบ้านนี้ก็คือ <laughs> ยายยายทวดนะคะยายทวดนะคะ หรือยายทานนั่นเองนะก็จะปลูกต้นกล้วยไว้เลยนะคะ มันก็จะรกมากๆเลยแม่แม่คะ แล้วทำให้ยุงเยอะนะคะ ไปแอบดูยายทาเอ้ยยายทา ไปแอบดูยายน้ำมนต์กันนะคะ นี่นะคะ ก็บริเวณยาเอ้ยบริเวณที่นอนของคุณยายน้ำมนต์นะคะ ตอนนี้ก็ แดดก็กำลังไล่มานะคะ เอ้ยร่มนะคะ ก็จะมีร่มมะขามนะคะอยู่นะ ตรงนี้ก็จะรกหน่อยนะคะต่อ พ่อควานจะมาทำนะคะ เช้าเที่ยงเย็นนะคะ แต่ตอนเที่ยงมาทำแล้วนะคะ พาคุณยายดื่มน้ำแล้วนะคะ แต่ว่า ตรงนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะแม่แม่ค่ะ เพราะว่าต้องเดี๋ยวตอนเย็นนะคะพ่อควานถึงจะมาทำนะคะ ก็เราก็จะหอมหญ้าให้คุณยายก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นประเพณีเส้นดนตานะคะ ยายน้ำมนต์ก็ต้องกินอิ่มด้วยนะคะ นี่นะคะ เอาให้ยายน้ำมนต์ทานนะคะ ก็อันนี้กองขยะนะคะก็เป็นต้นหญ้านะคะนู่นก็ต้นกองอึคุณยายนะคะ ก็จะจัด สัดส่วนได้ดีมากเลยนะคะ ก็ตรงนี้มันก็จะแฉะนู่นนะฝนอยู่นู่นนะคะ น้ำฝนเดินอยู่นู่นนะคะ น้ำฝนวันนี้น่าจะเปิดไลฟ์นะคะ แต่คุณยายเราไม่ได้เปิดนะคะ เนื่องจาก แม่ควานต้องหุงข้าวตรงข้าวต้มนะคะ หลายๆอย่างเลยนะคะแม่แม่ขา นู่นนะคะ น้องน้ำฝนน้อง ดอกแก้วนะคะ ยายน้ำมนต์เราก็ทานอยู่นี่นะคะ ทานเก่งมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ต้นกล้วยที่ตัดนะคะ ไว้ให้ยายทานน้ำนะคะ ก็จะต่อสายยางมาให้นะคะ เดินไปเดินไปนะคะ นี่กล้วยนะคะยายทวดชอบปลูกไว้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะมีต้น สับปะรดอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ ต้นกระชายนะคะ ขมิ้นกระชายตะไคร้นะคะ ผักขะนะคะ หรือ ชะอมหรือเปล่า ภาษาไทยเรียกว่าอะไร บ้านแม่ควานก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็เลยไปอีกสองบ้านก็จะถึงนะคะ แต่ว่ามันไม่มีทางเข้านะคะ เนื่องจากมีสวนลัดไว้อยู่นะคะ กลับมาที่ครอบครัวงามสง่านะคะ นี่คือตระกูลงามสาสง่ากับหอมหวนนะคะ
ไปทางพุ่น ไปทางพุ่นวะไปทางพุ่นที่ว่าตรงที่ทางตู้เรีย ตอมมาวะ
นู่นนะคะ
มาทางนู้นลูกมา
ลูกหลานนะคะนู่นมาอีกแล้ว
นี่แหละอยู่แล้วตัวที่ว่า ในกี่ทางตู้ นะโมเดลไว้กันงาน ในกี่กูทาง
เยอะมาก
ไอ้ไอ้
อันโกเรียบนุ่นใหญ่กับบืนเออ
แน่กูมาแน่นี่เออ
เอาไปหานจิตัวเออ ฮันน่าโดยดีมองแม่
จู จูใส่หนวดเรีย
โดนฉัน <laughs> ให้ให้อายุน้อยให้ฉันฉันสุดเลยเด้อให้
ไปไปไป
มาครบถ้วนเลยนะคะ
อ้าวเดินกอบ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 
ก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะแม่แม่คะ นี่นะคะ ก็จะเส้นนะคะ แม่ความไม่ได้ไปจับด้วยนะคะ ก็อุทิศไปจากนี้เลยนะคะ ให้บรรพบุรุษได้ทานนะคะ แม่แม่คะ
เดี๋ยวพ่อไอ้ไอ้นายยุ่งให้ที่คนที่เอยุ่งนอจ้าลมนอ
มาบ้าน
จะมีเหล้านะคะ
ลูกต้อมมาทางโน้น
เบียร์นะคะ น้ำส้มนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือเหล้าเบียร์น้ำส้มและน้ำนะคะ
กำเบอร์ กำเบอร์
อันนี้ก็มีหลายอย่างเลยนะคะลูกหลานเอามาร่วมกันนะคะ
บังบังกันหน้าวะ
ให้ปู่ย่าตาทวดได้ทานนะคะแม่แม่ค่ะ อันนี้คือคุณลุงใหญ่นะคะ แต่ก่อนคุณลุงก็เลี้ยงนะคะ คุณลุงเลี้ยงคุณยายน้ำมนต์นะคะ แต่คุณลุงอยู่คนละหมู่บ้านนะคะ
ได้เพื่อนตีวะ เรียก นตีกับไอ้ตัว
เราเตะเรายิงจานรวยจานอันนี้เฮ้ย
ทุกอย่างเฮ้ย
ลาวครบย่างอ่ะเนาะ อันนี้โดนตา
นี่พ่อกรของเรานะ
ไม่น่า
พ่อกรเราเป็นหลานเขยนะคะ
เอ็ม
งามได้เบอร์กึ่ง
เอ็มเอ็มเอ็มตาเอ็มเลย
อันนี้เอ็มเอา
ไงนะแอม
แน่แน่ละในเธอจะแน่กับบืนเยอะ
มันคดมันคด
แม่ มีแม่มังคุดมังคุดม่วงเฮ้ยกี่
เด็ก แมน องุ่น ยายไอ้จี้ยายยอนไอ้ยกเยอะก็
ไ
ไอ้พูด
นี่เนี่ยไอเอ็ม
อ้งามนะจุ่มก
ไอ้พวกไม่ว่านั่นไงว่านเทคี
วันเจ้าเล่าแม่เต้เด้อ
ใหม่นะคะลูกหลานพร้อมหน้าพร้อมตาเยอะมากๆเลยนะคะอันนี้แค่ในหมู่บ้านนะคะ
วันเจ้า วันสมาเด้อจ้าวันจิตวันพระแน่
อันนี้คุณนาเอ่อคุณลุงอยู่
ข้าวสว่างแน่มีไฟพระจานก่อนยกจางว่ามังเลือกจานเลือกอากากากวดรวยก็เกิดอากา
หมู่บ้านใกล้เคียงนะนี่เอ่อเสื้อสีชมพูนะคะเป็นเมียของคุณ
เอว
ก็เกิดกันเนอะ
น้ามีคุณน้านะคะ
นุ่มมา
ที่
บัวเลย
ตัดหญ้าให้คุณยายทานตลอดนะคะ
ไอ้เจ๊หน่อยครับนี่ไงเลย เอียวเอียว
หนูนะ นะคะลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ
เลย เอียวอากันหน่อยเอียว
จังหวัดที่ไหน
น่านะ
ก็วันนี้นะคะแม่ขวัญก็เอาบรรยากาศเซ่นไหว้ปะ
สวัสดีว่า สวัสดีครับ
เอ่อดวงตานะคะแม่แม่ค่ะ อันนี้แม่ขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญนะคะก็ขออนุญาตไปเซ่นกับ
เอียวอากันเลยเอียวกันเลยพอดี กูนะเอียวเอียวกันเลย
คุณตาคุณยายนะคะกับญาติญาติก่อนนะคะ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
บุญอ่อนสูงหรือ
ลูกลูกมีสามคนนะเอียว